ตอนนี้ออกไปดอน
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกทุกท่านเนาะ บุกบ้านป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สิได้สองคลิปเด้อจ้ะเด้อ หาขุดมันแล้วแล้วก็ลุยป่าเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย ขุดมันอีเพิ่มแล้วก็เข้าป่าเฮ็ดปวก สิได้อีบ่พี่น้องเอ้ยเราเบิ่งเราส้มนำกันเด้อ สาวบ้านป่าผ่านเลาะป่าอีหลอ
พี่น้อง ฝากติดตามชาวบ้านป่าหน่อยนะพี่น้องเด้อ ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
สาวบ้านป่าพาม่วน
ฮะออกยังไง
ห่วยพาลงถีบ อ้าขี้ซี่ย่อย
ป่ามาเลย
อุ้ยหกอลีพี่น้องเอ้ยอื้อ
ชาวบ้านป่าก็อยู่ป่าแบบนี้แหละ
จังไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกสิหมู่ใหญ่ซ้ำเพิ่นขี้โม้ว่าอยู่บ่ <laughs> สมเพิ่นขี้โม้อยู่บ่ไปเบิ่งนำกัน
น้องยังบ่เห็นเลยเนาะ
ว่านนี้เฮาไปแล้วเฮาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่นะพี่น้องยังบ่เห็น
ได้เฮ็ดพออ้อ
ยังไม่ได้ลง
หาก็มากินมื้อเช้านี่ตอนแรกก็บ่ได้กินอ้อไว้กินยามเช้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
อึดหิวก็ดอก
ตามห่วยหัวขยองนะ บนก้นนั่นก้นนั่นน่านั่งหนุด
ย่างมาน่ะหลายกิหลายสิบกิโลสิบกว่ากิโลแล้วไปจ้ะนี่
นี่นะนี่นะ
โพดโพ
เป็นหนาแหละ
โพดโพว่าท่าย่างบุป่าบุดงมากายบ้านห้วยโมง เข้าป่าเข้าดง เอารุ่นเด้อพี่น้องว่าสิได้เฮ็ดอยู่บ่ เฮ็ดเฮ็ดหยังก็เอาหมดพี่น้องเอ้ยบ่เหลือ มันสินำก้นป่านแหละมื้อนี้นะบ่ไปทางใดดอกก็มันนี่นะย้านพี่น้อง <laughs> ก็สินำก้นนี่ ย้าน บ่เคยมาแถวๆนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังสะปาน เฮ็ด
รักที่เฮ็ด
พี่เบื่อ
ง่ายนะมันคือสิออกให้จะกด
ย้านพี่น้องน้ำก้นนี่ล่ะ อย่าตดเด้อให้ว่าน้ำก้นก็ได้
เฮ้ยเฮ็ดอีสังค่ะในโคนน่ะเฮ้ยเฮ็ด
อ้า ป้าเฮ็ดหยังอันนี้นะ
เฮ็ดไทยหรือเฮ็ดหยังนะ
เฮ็ดอันไข่เฮ็ดขาเตี้ย
แม่นจะบอก
ดอกใหญ่อีหลีหรอ
แม่นจะบอก
เฮ็ดขาเตี้ย <laughs> อืมดอกบักใหญ่เธอ
มันเผาเลยนี่นะพร
พี่น้อง
เอารถป้าเมื่อจีป่น
มันแข็งบอกเป็นหยังมันแข็งเห็ดไข่
เผา
อืม
หิน
แล้วเว้ย
ดอกซะ
เห็ดไข่หิน
เฮ็ดไข่หิน
นี่มันเผาแล้วนี่ว่ะ
มันหล่นบ่
เขามันยังแข็งยังแข็งเอาโลด เอาโลด
เอาตีนมันออกเลยป่ะ
เอาโลดป้านี่นี่นี่มันแข็งแบบนี้นะได้
อืม
พี่น้องเอาใส่กระต่ายพี่น้อง
อืม
เอากระต่ายมา
ตีนมันออกในเธอ จะให้สันไพ่ไปทางขี้ดินติ
หายไปโลดนะ
ดอกใหญ่อีดีโพดโพ
ป้าเก็บเอาหน่อยนี่
อืม
โอ้ยมันมันล่มเลย
ดอกนะเถาแห้งนะ
มันทบกับมันแข็งน่ะได้เด้อป้าเด้อเฮ็ดอันนี้นะเด้อมันบ่ได้แตกได้
น่ะมันแข็งอยู่นี่
มันแข็งกว่าเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าเฮ็ดอันนี้นะ
จีป่นแซ่บเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยเป็นหนึ่งกะแซ่บเฮ็ดอันนี้นั่น
ใช่ค่ะเอาเมื่อเลยทางนั้นนะ
มันมีมันมีแบบนี้ได้แถวป่านี่นะเฮ็ดอันนี้นะ
อืมเห็ดรวม
อีแม่แล้วจังมักนะเอามักมาหานะ
ข้าวตะกี้ป่าแถวนี้บ่เคยมาดอกพี่น้องแต่ลุ่มๆพูดมาหาขี้ซี่ข้าวตะกี้นะ แต่เฮายังน้อย ป้าเฮ็ดหยังอันนี้ป้าคือดอกใหญ่แท้ ดอกใหญ่ดอกงามแท้ อืมเฮ็ดอันไหนป้าเฮ็ดน้ำหมาก โอ้ยมันอยากเฒ่าไปเลยป้าเอ้ย สาวบ้านป่าพาลุยมื้อนี้ ลุยมันแล้วก็มาลุยป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ยคือสิม่วนอยู่ เข้ามาก็เจอเห็ดไข่หินว่าซั่น ดอกมาเริ่มเทิ่มเลย เห็ดเผิงนกยูงแม่นละว่าปะหรือเห็ดเผิงหยังเนี่ย
อืมอืมอืม
แม่นบ่มันคือเกี้ยงเกี้ยง
เอาก็เฮ็ดผึ่งมันแซ่บได้เฮ็ดผึ่ง
อืมมันออกกึดๆๆเนาะ
มันออกเป็นหมู่ได้เฮ็ดอันนี้
เห็ดเออเห็ดไข่บ่
เฮ็ดดินเฮ็ดอันนั้นแหละ
เห็ดเห็ดไข่หินคือเขาว่าแหละ อืมหลายดอกอะไร สี่ห้าหกดอกพุ่นเด้ปะ เจ็ดดอกดอกน้อยมัน เพ่อย่าเพ่ หลายบ่ปะ อืม เห็ด เห็ดเห็ดผึ่งวายพี่น้อง ไผเอิ้นไผละสาว เพิ่นยังอยู่พุ่นบ่ หลายอีหลีได้พี่น้องเป็นหมู่อยู่ <coughs> สิหิวข้าวแล้วบัดนี้สิสั่นๆ สิบ่เป็นลมคาปากซะบ่ <laughs> หิว
ไปเรื่อยๆอย่างเรื่อยๆมันก็บ่เป็นโรคหยัง
คันเป็นหมู่นี่ก็ม่วนแน่เนาะล่ะสาวเนาะ
อืม
หาหกดอกหมู่เดียว เฮ็ดอุ้ยเฮ็ดเผิ่งยังแม้คือบ่เอา
ไม่เฒ่า
ปาดเบิ่งห่าเฮ็ดเผิ่งเฮ็ดเผิ่งนกยูงบ่ป้านี่นะ
เออ
ปาดยังแข็งอยู่เอาโลด
เอาโลด
จะบ่เอาบ่อุ้ยเฮาสิเอาซะ มันยังบ่ทันเฒ่าปานใดแต่ว่ามันยังแข็งอยู่เนาะล่ะสาวเนาะ
มันยังแข็งอยู่เด้
ปาดเฮ็ดเผิ่งอิหยังนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือเฮาอีก โพดโพ มาไกลสิได้ซ้ำได้เด้วิวนี่พี่น้องเอ้ย มาไกลจนเมื่อยจนสั่น เดี๋ยวไปลงให้พี่น้องเบิ่งกัน เบิ่งเฮาละหน่อย <laughs> บ่แม่นใกล้ๆได้มานะพี่น้องเอ้ย ย่างออกมาแต่บ้าน นากาน่ะก็สิบกว่ากิโล ขี่รถจักรมาจอดไว้อยู่หั่น หิวข้าวแล้วก็เพาะขึ้นละ เฮ็ดเผิ่งเขาอันนี้ฮะ มาไกลบ่ได้เอาลูกชายมานำพี่น้องเอ้ยมากับป้า ทีมงานขุดมันเฮาล่ะเพราะว่าเฮาขุดบ่เป็นเนาะ เอาขุดมันแล้วก็ต่อหาเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผิดพลาดในคลิปก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเจสายแดกให้ด้วยเด้อ เฮ็ดพี่เบื่อคือออกกระดอกกระเดี่ยแท้นี่บ่เป็นหยุ่มเป็นหยุ่มอยู่ เฮ็ดเผิงนกยูง งามอหลีพี่น้อง มีหัวโพน นี่คือเขม็นนี่ หลายเติบแล้วล่ะพอแกงแล้วได้พี่น้องเอ้ย ว่าหาเห็ดปัวคือสิบ่ได้จักดอกพี่น้องเอ้ยได้แต่เห็ดสมปีก็เอาเนาะ ดีกว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย ดีกว่ามาเสียเที่ยว
อัน ดิ ดินเฮาอัน เรื่องเฮาอันมาแหละ
คืออยู่หกแต่เด้ ให้กระแป้ง อันนี้เห็ดข่าบ่พี่น้อง คือสิแม่น นึ่งกินแซ่บ
หาเห็นแต่ห้อยเขาหา
เป็นนั่นแหละ <laughs> เห็นอยู่บ่ เห็นนั่นแหละพี่น้อง
นะแม่เอาปีกปีกเอาปีกมันก็มี โอ้ยเขาจนเอาเลยเขาบอกเอามันแตก
เขาจนเอาแล้วครับบ่เอามันแตก
บอกค่ะตัวมันงามแล้วเขาเอาเลย เก็บไปกินยังมันอันนี้กินน้ำโหบมัน
กินน้ำโหบมัน
ไม่ได้ลกคนหนึ่งเนาะ
อืม <laughs> ต่างซื่อๆ
เอามือนะ อันช่วยเอาเกลือใส่แล้วช่วยสิหลังเห็ด
โหไปเถอะ <laughs> เห็ดปะ หืมน้ำ นึกว่ามีน้ำช่วงมือเข้ามาเป็นน้ำ อืม โอ้ย เฮ็ดอิหยังก่อปะเฮ็ดอิหยังก่อเฮ็ดขาเฮ็ดไข่หินซะบ่ ดอกยังแข็งๆผู้ดอกหนึ่งอยู่ในในผู้เด้ผู้ อยากเห็นเป็นหมู่เด้ ย่างกายมาแล้วก็บ่เห็น แนมกลับคืนผัดเห็น เห็นหยังบัดนี้คุดจิหรอ
อืม
จะได้หลายเติบไปเฮ็ดจ้ะนะ
ดู คนหัว
อืม ก็บ่กินขนมนะ ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยมาไกลถิ่นก็ม่วนอยู่ ย่างมาสิบกว่ากิโลพุ่น เพื่อได้เมื่อลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งยันตามโป่งพุ่นเด้อเพราะว่าแถวนี้มันบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน้าแหละ แหละสมซื่อคักเนาะ สองดอก เฮ็ดรวมพี่น้อง สีสันเพิ่นน่ะบ่เป็นตาอยากสำหรับพี่น้องเป็นตาแพง แต่ยังเอาไปประดับเฮือนประดับซาน เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก เก็บใบตองออกดูหาป้า เก็บใบตองโอ้ย เห็ดปวกอันยังซะมาลายแท้อันนี้บ่สิพ่อแกงอยู่บ่
โอ้ ดอก <laughs> ดอก ดอกเห็ดปัวก็ได้ ดอกน้อยๆ
อะก้อย หน้าสิหมูใหญ่ๆไหม เก็บออกปะ
ดอกน้อยๆซ้ำกับเห็ดปัวกันเนาะ
ผู้ใดตัวน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย คิดว่าสิบ่เจอเพิ่นพี่น้องเอ้ย หาเห็ดรวมมิตร เห็นยังเห็นเห็นยังก็เอาเบิดพี่น้องเอ้ย
มันกำลังกำลังสิออก
อืม คัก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 มาพี่น้องเก็บลงกันเด้อ ลุยป่าลุยสมีเจ้าเด้
นี่เลย
เจิงบ่ใส่กระตาเจ้าน่ะ
เออ ดู
ลายอยู่ได้พี่น้องนี่เด้
ดอกน้อยๆ
แล้วก็ผู้ แล้วก็พี่
ตามกับเห็ดปวกกันน้อยนั่นแหละ
โอ้ยต้องจิ้มนะป่ะเนาะ ต้องจิ้มอ่ะ
ก็ลดนะโอ้
มันขึ้นแน่นๆซะดอก
ข้านขูด ข้านขูดขี้ดิน
ฐานขูดขี้ดินวัดซะ อืม
เห็ดกระดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ยบ่มีเห็ดดอกใหญ่ โอ้ย ดีจะหล่ออยู่ ได้เป็นกระตายกับพ่อถวย มันดอกหน่อย มันยังจูมบ่ อืม
จูมเนี่ยบ้านนำสาวเอ้ย
ไปจูมโต ไปที่ตะวะแต่มีนี่
บ่ใหญ่จุ่มช่องจุ่ม หมูบ่ใหญ่ จะว่ามันลามไปเนาะ
เอาล่ามไปอยู่บ่
ขั้นจำนี่พ้นยังไข่เนาะป่าเนาะ
แม่ผัดดอก
โดย ขางมันจะไปเคลียร์เบิ่ง ตอนนี้พากันคานเด้อพี่น้อง ต่อคนต่อคาน ฮานาคานสี่นิ้วพี่น้องเก็บแหน่สี่นิ้วนำ <laughs> เฮ้ยเป็นตะแพงอะไรนะพี่น้อง
ก็สำนีเป็นสำนีใครอยู่เนาะนี่
อืม อืมอืมแม่นควม
นี่ งามแท้ๆฮะ
อืมสำนี่ไข่แหละ อันนี้เนี่ยเนาะอยากน้อยนี่พี่น้อง ว่าสิบ่พอเพิ่นแน่เห็นว่า เนาะปะ เห็นว่าสิบ่ได้ บ่ได้หลายก็ได้หน่อยแล้วเว้ย เนาะพี่น้องเนาะ เนาะน้องเนาะน้องเนาะน้องเนาะ โอ้ยขี้งออย่างเมื่อเด้พี่น้องเอ้ยบ้าน <laughs> หิวข้าวก็พอหิวข้าว มันมันบ่ายแล้วบ่นี่นะ
โอ้ยว่าจะได้เฮ็ดเลยอี
บ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วแหละ
เก็บจะได้เก็บได้ไหมฮะจะเก็บผู้เดียวอ่ะจ้ะ มันเป็นเป็นเด้
<laughs> ขางมันได้ปะขางมันได้ เออยังจุ่มๆเนาะทางนี้เนาะ ดอกดำๆนี่ได้ปะ อืม จิ้มโดดทำมาได้ถือมี
เออหามึงโอ้ยตื่นเด้
เนี่ย โอ้ตื่นดินึกว่าอีหยัง
ถาม
<laughs>
ถามฉัน
อืมเอาทั้งหาทั้งคน พี่นะปะ
เอาถึงหา
รอหาเฮ็ดไปรอหาเฮ็ดมาพี่น้อง ถามเอื้อยว่าหวยยังหวยหวยปลาแดกบ่หวยขะยองว่าซั่นฮอดหวยขะยองกึกพี่น้องเอ้ย ไกลจากบ้านเฮาหลายกิโลอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> สิบกว่ากิโล โพดโพบักโมบักแตง หือ ยังบ่ได้เมื่อง่ายได้พี่น้อง ได้เฮ็ดกะ เกือบครึ่งกะตา พักสงผ้ามือให้ทำแม่ห่อกับปิ้งกบปิ้งโอ้ยมาเห็นหวยขะยองลอยๆพี่น้องเอ้ย
เออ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 
ยังไกลดีหรอ
มาจับ
<laughs> อยู่หวยขะยองว่าซั่น ไปเห็นครัวน่ะเด้อกำหวยหวยยังอันนี้หวยขะยอง
โต
ครัวมันแต่ปะ
หางโต่งเขา
อืม จิได้ล่ามืออะไรพี่น้องเอ้ยได้ผู้พ่อแกงไงอยู่ คลิปหน้าบอกกันใหม่ได้อพี่น้องเด้อลอยแล้วบ่มีอารมณ์สิเว้าแล้วตอนนี้หิวข้าว
ไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
จนสองสามโมงแรงแล้วนี่นะไปเมื่อพี่น้อง
ไปไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
เมื่อ
สองเจ็ดใส่แดกใส่จิแตกใส่หล่อให้แล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยใส่สื่อให้ตัวเองมือภาษาให้ก็ได้
เอาเด้อ
โอ้ยน้ำ
พักติ๋วพักตาเอาในเด้อเมื่อละบ่มีบ้านเพิ่นนะ
ทางใดเฮ้ยผักติ๋วนะเฮ้ย
ไปย่าง
คือบ่เห็น
บ้านข่อยพอดีมีใน
ไปไปไปพาเมื่อนะอุ้ย หิวเข่าอะไรนี่
บ่
โมเมนต์ใกล้ๆย่างมาในสิบกว่ากิโลสิเข่าเศร้ากิโลแหละ โพดโพย่างตั้งแต่เช้าๆจนว่าสองสามโมงเลย
ใกล้ปักซองเลยล่ะ
โพด อยู่ในแม่สุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี